คุณอนุทินเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถระดับหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นรองนายกเป็นได้
อา
แต่การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมไม่มั่นใจ คุณอนุทินเข้ามาตั้งแต่เดือน กันยา
เป็นไง
สภาเนี่ยเขาเลือกคุณอนุทินกันว่าเดือนกันยานะครับ วันที่ได้รับโปรดเกล้าสิบเก้ากันยา
อืม
แต่ว่าวันที่สภาลงมติเลือกคือห้ากันยา คุณอนุทินได้ผ่านการทดลองงานจากห้ากันยามาจนถึงวันนี้ กี่เดือนแล้วครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
สามเดือนไหมคะ?
ก็สามเดือน
อืม
แล้ว
ต้องประเมินแล้วค่ะอาจารย์คะ ทดลองงาน สาม เดือนพอดีเลย
<laughs> คุณว่าผ่านป่ะ
ไม่ผ่านค่ะ อืม
ผมคิดว่าการทดลองงานสามเดือนที่ผ่านมาหรือการ หรือ probation ที่ภาษาเขาเรียกกันในทางการเนี่ย ถ้าประเมินตอนนี้ผมว่าไม่ผ่าน
อืม
ผมคิดว่าเรื่องน้ำจะเป็นเรื่องใหญ่มากที่ชี้ให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่ อยากจะโยนปัญหา แล้วก็ยังไม่มีความรับผิดชอบและเด็ดเดี่ยวพอ
อืม
เรื่องระหว่างประเทศเรื่องชายแดน ผมคิดว่าคุณอนุทินก็ ดูตั้งท่าดีในที่สุดก็โยนไปให้ทหารอีกเหมือนกันและเรื่องการต่างประเทศเรื่องอะไรต่ออะไรก็โยนไปให้คุณศรีหศักดิ์ แล้วแล้วตัวเองก็ยังพูดผิดพูดถูกไปตามเรื่องเรื่องกับกัมพูชา
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องสแกมเมอร์ เราก็ไม่ค่อยมั่นใจ ว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแต่เพียงแค่ ภาพเบื้องต้น เพราะการยึดอายัดทรัพย์มันเป็นเบื้องต้นจริงๆมันไม่ได้เป็นของอะไรที่ที่ที่บอกอะไรทั้งสิ้น